โอ้โหหินจริง
เขาเรียกทางด่วน
ทางด่วน
ด่วนตรงนี้ลงช้าๆเป็นบันไดค่ะ ถ้าลงไวนี่สไลเดอร์นะเนี่ย
ผมรู้แล้ว
ช้าๆนะคะ อย่าด่วนนะ
ไปเดินไปก่อน
อันนี้เทียนวันเกิดค่ะ เล่มละ20 บาทค่ะ เกิดวันอะไรคะ อ่ะเล่มละ20 บาทนะคะ
เอาเทียน
อะไรกับแม่
40 บาทลูก อ่ะให้เตรียมไปก่อน
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเทียนไปจุดหน้าพระเจ้าทันใจนี่ลงนะจุดไหมที่ไฟเยอะๆ
เดินไปนี่ก็ถ้ำเลยใช่ไหมครับแม่
ในถ้ำเดินจุดเทียนแล้วเข้าถ้ำได้เลย ถอดเปลือกตรงไหน
ถอด
ไม่ต้องถอดครับ
ไม่ต้องถอดอ๋อโอเค
ไม่ต้องถอดเหรอคะ
ว่า
ครับ
ที่เขาเขียนวันนี้มันห้ามตอนขึ้นศาลาเฉยๆ
อ๋อเดี๋ยวต้องถอด
คนเขาใส่ไปที่นั่ง ศาลา
อืมสวยมาก สวยมากสวยมาก
ไปจุด
อืม
จุดเทียนในนี้
อืมข้างล่าง
จ้ามีดอกไม้ไหว้พระปิดทองจุดนี้นะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ของน้องมากันเยอะไหมคะ
มาสองคนครับ
ค่ะไหว้พระปิดทองเดี๋ยวเราเริ่มต้นชมด้านนี้กันค่ะ แนะนำก่อนนะลูกนะ ด้านนี้เป็นถ้ำไฮไลท์ของถ้ำเชียงดาวนะคะเรามีแม่บ้านมีตะเกียงพาน้องเดินนะ
ครับ
อย่างของน้องมาสองคนจะใช้ตะเกียงหนึ่งดวง ตะเกียงดวงละ200 บาทนะคะ เชิญค่ะถ้าเราขึ้นด้านนี้ค่ะขับเที่ยวแล้ววนออกทางนี้ พาลูกบ่าวไปดูหินเหมือนช้างม้าสิงโต มีลานกว้างๆสนามกีฬา รับรองว่าสวยค่ะ ข้างในเจ้า ค่ะ ข้างในสวยกว่านี้อีกลูกจริง
เหรอครับ โอ้
ค่ะต้องลองไปดูกันเดี๋ยวจะว่าป้าหลอกเนาะข้างในเขาไม่ได้ด้านอย่างนี้นะเขาเป็นหินงอกหินย้อยเป็นทางสีขาวๆใช่ค่ะ
สวยครับสวย โอเค เดี๋ยวต้องไปดูมาทั้งที
อันนี้เขาอยู่แถวนี้เขาเคยมาลูกแม่คนนี้พาเดินลูกเจ้าเดี๋ยวน้องชำระค่าตะเกียงที่ป้าตรงนี้ก่อนลูก200
เดี๋ยวป้าพาเดิน
บาทจ้ะ นี่นะคะ ที่น้องชำระ200 บาทจะเป็นค่าตะเกียงรายการวัดเขาจัดไว้
<laughs> ครับ
ส่วนแม่บ้านเป็นไกด์ท้องถิ่นกัน อันนี้ออกมาอยู่ที่น้องนะ มีทิปรางวัลสินน้ำใจแม่บ้านเขาต่างหากนะคะ
โอเคครับ
เชิญค่ะ
ขอบคุณครับ ตอนนี้พี่เขาก็จะพาเดินเที่ยวนะครับพี่ชื่ออะไรครับคุณพี่
พี่ชื่อพี่เอค่ะ
พี่เอครับ
นี่จะเป็นหินประกายเพชรนะคะ มันจะเป็นหินออกใหม่มันจะมีประกายขึ้นแบบนี้ค่ะ
อ๋อ เออหินเพชรนะไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหมครับ
ตรงนี้ระวังหัวค่ะ
<laughs> โอเค โอ้
เราจะขึ้นตรงนี้นิดนึงนะคะ ด้านในก็จะเดินทางลาดค่ะ
โอเคครับ แล้ว ว้าว
ด้านหน้านี่จะเป็นหลวงปู่มั่นนะคะ เดี๋ยวเราจะจุดเทียนวันเกิดตรงนี้ก็ได้นะ
อ๋อโอเคครับ
ช่วงหน้าหนาวมันจะร้อนหน่อยค่ะ
อ๋อครับ
ถ้าหน้าร้อนถึงจะเย็น
อ๋อ
อากาศมันจะกลับกัน
โอ้แปลกดี
ข้างนอกยิ่งหนาวข้างในยิ่งร้อน ถ้าหน้าร้อนมันถึงจะเย็นนะคะสมัยก่อน คนโบราณเขาถึงอยู่ในถ้ำ
อ๋อ โอ้แต่สวยมากนะครับ สวยจริง
ถ้ำนี้เราจะมีมุด3ประตูค่ะ ประตูแรกตรงนี้เขาเรียกประตูสารวันเตี้ยลงนะคะ
ๆสวย
ระวังหัวระวังหลังค่ะ
อ๋อ หมดนะครับ
นะคะในถ้ำนี้ส่วนมากหินมันจะออกมาเป็นรูปร่างลักษณะนะคะด้านหน้านี่จะเป็นหินรูปแมวน้ำค่ะตัวนี้นะคะแมวน้ำแหงนหน้า
โอ้ใช่
อยู่ด้านโน้นนะคะ
ได้ด้านนู้น
มันแหงนหน้าขึ้น เป็นรูปแมวน้ำ
อืม
เราดูซ้ายมือค่ะซ้ายมือนี่จะเป็นหินดอกบัวค่ะดอกบัวตูมคว่ำลงมีค้างคาวอยู่หนึ่งตัว
อืม
ปกติในถ้ำหน้าหนาวมันจะไม่มีค้างคาวนะคะ
ครับ
เห็นไหมคะค้างคาว เป็นค้างคาวพันจุติ
อ๋อไปแล้ว
ไปแล้ว วางหัวตรงนี้ค่ะ นะคะตรงนี้จะเป็นหินสิงโตค่ะเป็นรูปสิงโตตรงนี้จะเป็นหัวลำตัวนี่หางค่ะ
ตรงนี้จุดแรกค่ะ สิงโตนำโชคนำชัยเกี่ยวกับการเดินทางเนาะที่ป้าตามคณะคุณหนูมาด้วยป้าเป็นชมรมช่างภาพชาวบ้านท้องถิ่นที่นี่ค่ะบริการรับจ้างถ่ายภาพด่วนเป็นลูกค้าในถ้ำรับรูปต้องไปจ่ายตังค์กันด้านนอกเนาะ
อืม อ๋อ
อ๋อ
ถ่ายตอนขาเข้าไปค่ะเพราะว่าขากลับเราไม่ได้กลับทางเดิมของเส้นทางนี้ค่ะ
สวยมากนะครับ
ตัวนี้จะเป็นรูปกินรีนะคะของพม่าสมัยก่อนแล้วค่ะ
โอ้ ข้างบนนะ
สมัยก่อนถ้ำนี้พม่าจะอยู่ก่อนคนไทยนะคะนี่จะเป็นรูปของกินรีของพม่า
อืม
เขาก็อยู่ในถ้ำ
แต่โถงกว้างดีเนาะ
ค่ะ
โถงกว้างดี
มันจะเป็นหินออกใหม่มันจะขึ้นมาแบบนี้นะคะใสๆขาวๆจะมีประกายขึ้น
อืม ขอจับหน่อยนะครับ
ว้าวจ้า
เหรอ
อืม
เหมือนอะไรนอนอยู่ข้างบนเลย
อันนั้นเขาเรียกห่านธรรมดิน รู้จักไหมห่านธรรมดิน
คืออะไรครับ
หินธรรมดาค่ะยังไม่มีชื่อ
อ๋อ <laughs> แม่เล่นมุกแม่เล่นมุก
คำควรเนาะ
<laughs> แม่เล่นมุก
ค่ะลานกว้างตรงนี้เขาเรียกสนามกีฬาเทวดาค่ะ
ว้าว
ตรงนี้จะเป็นลานกว้างที่สุดของถ้ำ
โอ้กว้างมากครับอุ้ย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 ตกใจเลยครับผม
ค่ะถ้าเรา มาช่วงหน้าฝนหน้าร้อนเราจะเห็นค้างคาวเต็มตรงนี้ค่ะจะเป็นที่อยู่ของค้างคาวนะคะ
ครับ
นี่เริ่มมาแล้วช่วงหน้าหนาวปกติในถ้ำจะไม่มีค้างคาว เริ่มเข้ามาอากาศเริ่มร้อนเลยค่ะมันจะเริ่ม
ว้าว กว้างมาก
ปกตินี่จะเต็มตรงนี้เลยนี่หนึ่งตัว
อ่านะครับ
ไม่ค่อยเห็น
โอเค โอ้กว้างมากครับผม
ค่ะสนามกีฬาเทวดา
ใช่
กว้างมาก ต้องมาเที่ยวนะครับแนะนำเลยครับวัดถ้ำเชียงดาวนะ
เดินเดินให้มันสะดุดก่อนเนาะ
<laughs>
ตอนนี้เนาะ อืมกว้างจริง
สวยมาก ไม่ผิดหวังที่ได้เข้ามา
คิดว่าในถ้ำต้องแบบว่ายึกยือ
อันนี้เหมือนตะปุ่มตะป่ำเหมือนที่นวดเท้าอ่ะ
เป็นคลื่นน้ำค่ะสมัยก่อนเพราะว่าน้ำท่วมค่ะเป็นคลื่น
อ๋อ
อ๋อ
แบบนี้ไปตลอดทางเลย ด้านหน้าค่ะ ด้านหน้านี่จะเป็นหินแม่ช้างค่ะ เป็นรูปแม่ช้างนอน ตัวนี้จะเป็นงวงท้องขาหลังอยู่ด้านโน้นนะคะ
อืม
เดี๋ยวถ้าเราดูด้านหลังตรงนี้จะเป็นพ่อช้างค่ะ ตัวนี้จะเป็นช้างเอราวัณสามเสียนนะคะ มีสามหัวสามงวง เป็นพ่อช้างยืน
อืม
ช้างเอราวัณสามหัว
อันนี้จุดที่2ของถ้ำค่ะเขาเรียกว่าช้างล้านปีสามเสียนตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ถ้ำเชียงดาวเนาะเสียงที่1เงินทองไหลมาเทมาเสียงที่2อายุมั่นขวัญยืนเสียงที่3อยู่ดีมีสุขท่านไหนมาเยือนถ้ำเชียงดาวเราไม่มีรูปพระช้างกลับบ้านมาไม่ถึงค่ะ
ได้ไหมครับ
ได้ค่ะเนี่ยค่ะหินมันจะงอกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ มันจะมีน้ำซึมมาเรื่อยๆนะคะ มันจะพอกพูนขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ
อืม
เป็นหินปูน
สมัยก่อนน้ำน่าจะท่วมเกือบเต็มถ้ำเลยนะครับ
ใช่ค่ะ สมัยก่อนเขาสันนิษฐานว่าเป็นทะเลค่ะ
ว้าวทะเล
ค่ะตรงนี้จะเป็นลูกช้างนะคะ ช้างน้อยค่ะ มีพ่อมีแม่มีลูกนะคะใช่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราจะมุดประตูที่สองค่ะ ประตูนี้เขาเรียกประตูไถ่บาป
ประตูไทยบัตร
เราจะมุด2 เมตรนะคะ เวลามุดระวังหัวระวังหลัง เราจะไปด้านนี้นะคะ
ครับผม
ด้านโน้นไปไม่ได้เขาเรียกถ้ำลันตู ไปได้นิดเดียวก็เจอลันตูก็ต้องย้อนกลับค่ะ
อ๋อ
ลันตูคือใช่
รูตัน
เออ
ระวังลูกระวังลื่น
2 เมตรนะคะ ระวังหัวระวังหลังค่ะ
<laughs> ไปครับตามแม่แกไปว้าว
เดี๋ยวคุณเอาเท้าซ้ายขึ้นก่อนนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
เห็นปะ
เดี๋ยวลุงเขาออกมา
ว้าวมันแคบมาก
ระวัง
ว้าว
ไม่ต้องพกก่อนค่ะป้าชื่อก่อนนะคะ ป้าจะย้อนแสงกลับค่ะ
เออป้าเดี๋ยวป้าจะย้อนแสงกลับอยู่ ดูครับ
ซ้ายซ้ายขึ้นซ้ายขึ้น
ไม่มาระวังหัวนะคะ
ระวังหัว ว้าว
ครับเดี๋ยวคุณหนูอยู่ตรงนั้นเลยนี่อย่าท่าเนี้ยลูก adventure ลูกโชว์เดียวแล้วสวยลูกหนึ่งสอง มีบุญมุดได้ค่ะนี้
ว้าว
อะไรนะคะมุดได้
เคยบอกว่า
ประตูมี บุญมุดได้ลูก
ดูเหงื่อนะครับผม <laughs> ไม่ต้องใส่เสื้อแขนยาวเข้ามานะ
เดี๋ยวคุณหนูฝั่งนี้เลยครับ คุณนิวยืนตรงนั้นเลยเนาะเดี๋ยวไปเก็บครั้งหนึ่งในชีวิตนี่ลูกยิ้มสวยลูกหนึ่งสอง ได้แล้วค่ะ ระวังลื่นเด้อ คุณเนี่ยคุณเนี่ย
อืม ผมบอกว่า
เป็นห่วง กลัวล้ม
สวยมาก ต้องมานะครับสักครั้ง อันนี้ใกล้ออกยังครับหรือว่าอีกยาว
ยังค่ะ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
ฮะโอ้
735 เมตรค่ะ
โอ้
มาดูตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นหัวพญานาคค่ะ
โอ้
นี่ในประวัติตำนานถ้ำเชียงดาวเราจะมีพญานาคปกปักรักษาอยู่ค่ะ รูปพญานาคโผล่ขึ้นมาตรงนี้
อุ้ม
วันพฤหัสหน้านะคะเราจะบวงสรวงถ้ำค่ะ
อุ้ม
ด้านหน้านี่จะเป็นจุดเด่นของถ้ำค่ะที่ขึ้นปกคสทออกรายการย้อนรอยนะคะ ตรงนี้เขาเรียกดอกบัวบานคว่ำลงค่ะ เดี๋ยวขอปั๊มตะเกียงแป๊บนึง
อืม
ตรงนี้จะเป็นไฮไลท์เลยค่ะที่ถ่ายไว้กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะแข้งหนูผู้หญิงนะลูกใช้ขาขวาเหยียบก้นตรงๆนะลูกหมุนตัวนั่งก็พอดีเป๊ะเลยเพราะจะเห็นผู้ชายตรงด้านล่างถ้าจะเก็บดอกบัวบานนี่จะเหมือนกันอันนี้สวยมากก้มนะลูกหมุนตัวนั่งก็สูงจะได้พอดีเป๊ะเลย
อุ้ยเหยียบได้ใช่ไหมครับ
ค่อยๆเดินค่ะ
อืม
ค่ะเดี๋ยวเราจะมุดประตูสุดท้ายค่ะ ประตูนี้เขาเรียกประตูลับแลค่ะ เราจะเข้าถ้ำลับแลนะคะ ตรงนี้จะยาวหน่อยนะคะ ประมาณ 6-7 เมตรเลยค่ะ
อืมครับผม
ตรงนี้ระวังลื่นค่ะ ลื่นเลยนะคะ
ระวังลื่นนะ อืม อืม
ระวังหัวระวังหลังค่ะ
ระวังระวังหลังตามแม่แกไปครับ โอ้ว้าวหัวนะหัวนะ หัวไปโอ้โห
ระวังหัวค่ะ
สวยมาก
จับมุมนี้ลูกเดี๋ยวโซนข้างในคุณหนูถ่ายกันเลย ค่ะเดี๋ยวคุณหนูยิ้มสวยมุมนั้นเลยนี่นั่งให้ตรงๆเลยลูกโอเคนะคะ
อืม
หนึ่งสอง ขอบคุณนะคะที่อุดหนุนป้าเดี๋ยวป้ารูปมาให้คุณหนูตรงสระน้ำทางขึ้นถ้ำเนาะ
โอเคครับ
ทั้งหมดที่คุณหนูอุดหนุนป้ามาก็มี ลูกค่ะ8 ใบค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อันนี้เลยค่ะ
ป้ากลับแล้วลูก
โอเค
ป้ากลับทางไหนคะ ป้ากลับทางเดิมลูกเพราะว่าป้าไปลงทางหลวงที่บ่าย 3ก็พอดี โอ้ ป้าต้องเอาไฟฉายไป ค่ะป้ามีไฟฉายด้วย
โอ้ รู้แล้วทำไมต้องมีไกด์ครับผม ถ้าไม่เคยมานี่ <laughs> รู้สึกว่าจะแบบ
มีทางหลงเยอะค่ะ
อู้ ติดถ้ำนี่แหละครับผม
ค่ะ
อันนี้ช่องอะไรครับเนี่ยเป็นรูลงไป
ตรงนั้นเป็นเหวค่ะ
โอ้
เหว ระวังหัวอีกนิดเดียว
มาไหวไหม
ไป เธอมาไหว้พระแบบสวยๆเนาะ ล่าสุด
อาบน้ำแล้วเนี่ย
ได้อาบน้ำได้มาอบซาวน่า ตัวนี้เป็นหินกบนะคะ กบ2ตัว ตัวนี้กับตัวโน้นนะคะ กบ
อืม
เรามาได้ครึ่งทาง ทางออกจะอยู่ด้านนี้นะคะ ด้านในมีอีกถ้ำหนึ่งไปสู่ถ้ำเราจะย้อนกลับตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นทางออก
ครับ อืมสวย
เนี่ยค่ะหินมันกำลังจะชนกัน นี่อีกประมาณ10 ปีก็จะชนเลย เนี่ยค่ะ มันจะงอกขึ้นมาเรื่อย
โอ้ยังมีน้ำอยู่นะทุกคน
ๆมีน้ำหยดอยู่
ยังมีน้ำหยด
คือถ้าไม่มีไฟฟ้าเนี่ยหินมันงอกได้ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นม่านกีบม่านเทวดานะคะ ตรงนี้เป็นทางหลง ทางเดินเข้าไปนี่เป็น10 โลเลย
โอ้
มันมีทางแยกเยอะมาก
เคยสำรวจครบยังครับ
เคยสำรวจการไปไม่ถึงนะคะเพราะด้านในอากาศมันน้อย
อ๋อ
ยิ่งเข้ายิ่งเหนื่อย
ครับ
มีคนเคยหลงนะคะ
มีคนเคยเข้าไปสำรวจค่ะตรงนี้คือเขาจะเดินเองไม่ได้จะมีนักสำรวจเข้ามา
ครับ
ตรงนี้เป็นหินหลักเมืองค่ะหลักเมืองลับแล
เมืองนับแน่นะ
หินก้อนใหญ่อยู่กลางถ้ำค่ะ
อุ้ยระวังแม่
ระวัง
<laughs>
ระวัง
เออไปเปลี่ยนรองเท้าไป
รองเท้าผ้าใบมันจะลื่น ค่ะตรงนี้เป็นหินกอดช้างค่ะด้านหลังเป็นบ้านไทรย้อย
โอ้ข้างหลังสวยมาก
นี่หนูจะถ่ายรูปหนูนั่งตรงกอดช้างได้เลยไหลไปถ่ายที่ลำเทียน
คือบ้านสวย
ว้าวบอกว่ามันสูงมากนะข้างบน ถ้าเห็นด้วยตาเปล่านี่จะสวยสุด
จริงถูกแล้วที่มีไกด์
ๆอืม
ในตรงนี้จะเป็นหินลำเทียนค่ะเทียนฤาษีด้านหลังเป็นซุ้มฤาษีอันนี้สมัยก่อนมีฤาษีมานั่งวิปัสสนาตรงนี้ค่ะเขาเรียกซุ้มฤาษีนะคะ
อืม
ด้านบนนี้จะเป็นรูปควันเทียนค่ะ และประมาณอีก200 ปีถึงจะ
โอ้
จ่อยกัน
ว้าว
ข้างบนนะคะ
เกือบชนกันแล้วนะ
งอกหินย้อย
ข้างบน
อีก 200 ปีค่อยมาดูใหม่เดี๋ยวป้าอยู่ตรงนี้รอนะคะ
โอ้
ไม่น่าได้มา
<laughs> นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะนะ ว้าว
อันนี้เป็นหินมะละกอค่ะมะละกอพันธุ์โกโก้นะคะตรงนี้ กินไม่ได้แต่เท่มะละ
อืม
เออจริงสวย
โอ้ สวยจริงๆอืม
ความศักดิ์สิทธิ์ของถ้ำเชียงดาวค่ะ ปากบ่อเราจะไม่เห็นก้นบ่อ
ครับ
ด้านล่างเป็นน้ำที่ไหลไปหน้าถ้ำอะค่ะ
อ๋อ
ตาน้ำ
น้ำสีฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้
อยู่ตรงนั้นถ้าตกลงไปก็3 วันขึ้น เป็นบ่อลึกลงไป35 เมตร ด้านหน้านี่จะเป็นหินนอแรดนะคะ เป็นรูปนอแรด
อืมนอนแรด
มันเป็นทางน้ำค่ะมันจะยาวไปเรื่อยๆ ไม่เข้าตลอดปีค่ะมันเป็นถ้ำชั้นล่างแค่นั้นนะคะที่น้ำท่วมตรงนี้ไม่ท่วม
อ๋อ อ๋อครับครับ
ตรงนี้เป็นถ้ำชั้นบนค่ะ
ตรงนี้สวยมากเลย คล้ายๆแบบว่าน้ำตกอะไรแบบนี้
เอาหินเอาหินดอย
เออ สวยจริง โอกาสเข้ามา ว้าว
เขาเรียกทางด่วน
ทางด่วน
ด่วนตรงนี้ลงช้าๆเป็นบันไดค่ะ ถ้าลงไวนี่สไลเดอร์นะ
ผมรู้แล้ว
ช้าๆนะคะอย่าด่วนนะ
ไปเดินไปก่อน เดี๋ยวจับให้
จะลื่นไหมเหรอ
จับราวไว้
ว้าวสวยมากครับทุกคน สวยจริงๆ
ตรงนี้ชันมากนะคะ ระวังด้วยค่ะ
อู้ชันจริงๆนะ <laughs> ไม่ได้ชันเล่นๆ
เหมือนตั้งฉาก
ช้าๆลูก
ช้านะ ว้าว ชันมากชันจริงดูครับนี่มุมกล้องตั้งฉากเลยครับ แต่มีด้วยที่จับนะ
ระวังหัวค่ะ
เลยจะเหลือแค่ชื่อ <laughs> นักท่องเที่ยวเยอะนะ
ไม่รู้เสียง
เสียงน่ากลัวมาก
คือจริงๆ
น่าหลบน่าหลบ
เลยจะเหลือแต่ชื่อ
ตรงนี้ขวานฟ้าหน้ามืดนะคะระวัง
โอ้แหลมจริง
โดนด้านหน้ามืด
ขวานฟ้าหน้ามืดตั้งชื่อ โดนนี่หน้ามืดจริงครับ สวยมาก
ตรงนี้ค่ะเป็นถ้ำชั้นล่างถ้าช่วงสิงหากันยาเราลงมาไม่ได้ค่ะเราต้องย้อนกลับทางเดิมตรงนี้น้ำจะขึ้นประมาณนี้เลยนะคะ น้ำจะไหลจากด้านใน 474 เมตรเราจะไปเจอก้นเหวที่เป็นตาน้ำอยู่ด้านในนะคะ
ครับ
ไหลทะลักออกมาแถวนี้ ช่วงสิงหากันยาค่ะ จากก้นเหว น้ำแรงมาก
ไปย้อนออกทางนี้ได้ทางเดียวเจ้า
ในนี้มาถึงตรง
อันนี้จะ
แยกนะคะแยกนี้จะเข้าต่ออีก 260 เมตร จะเป็นถ้ำพระนอนค่ะ อันนี้ไปสู่ถ้ำก็จะย้อนกลับตรงนี้นะคะเมื่อกี้เราขึ้นด้านหน้านู่นนะคะ แต่ถ้ำนี้จะมีไฟตลอดทางคุณไปเองได้นะคะส่วนป้าไกก็จะหมดหน้าที่ตรงนี้นะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับที่พาเที่ยวสวยมากครับ
เดี๋ยวไปเที่ยวพระนอนต่อไป 360 เมตร จะเป็นพระนอนหงายของพม่าสร้าง
แต่ว่ามีไฟ
แม่ค่ะ
โชคดีกันลูกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้ย ไปพานอนกันต่อ
ยังมีน้ำอยู่นะ เป็นทางน้ำรอบถ้ำเลย
เป็นกูเกิล
พระนอนจริงๆนะ นี่ครับ ตั้งแต่สมัยโบราณนะ
ของพม่า
เห็นว่าเป็นของพม่าสร้าง บรรยากาศข้างบนถ้ำกว้าง เป็นโถงนะ เราเดินเข้าไปดูก่อนมีอะไร โอ้โหเนี่ย สถาปัตยกรรม เก่าแก่มาก โอ้โหเหมือนจริงมากทุกคน สมัยไหนไม่รู้เนี่ย สีพวกนี้สิง
สุดหลอบแล้วนะออนขึ้นไปแหละว่ะเตียงขึ้นมา เอ้ยเพลงเอ้ยนะเบอร์3คนว่าเจ๊จริงเหรอ
เติมพลัง เติมพลัง เติมพลังอีกแล้วที่วัดเชียงดาวนะครับ ไปแล้ว
นี่ มาแซ่บๆนำกัน ร้อนมากมันพาไปเดิน
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
เครื่องอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับผม ปัดตุย
อดทน
โอเคครับสำหรับ EP ต่อไปเราก็จะพาทุกคนเดินทางไปที่ดอยอ่างขางนะครับผม ไปดูอากาศตอนเช้านะครับผม ทริปนี้เราไป ช่วงเดือนมกรานะครับผมช่วงนั้นกำลังหนาวอากาศกำลังเย็นนะครับผมไปดูกันว่า บรรยากาศจะดีแค่ไหนครับติดตามที่ EP หน้านะครับ